สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระขุนแผน พรายกุมารพิมพ์ใหญ่ของ หลวงพ่อสาครนะครับ แห่งวัดหนองกลับมาให้รับชมบ้างนะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผนปีพ.ศ. 2543 นะครับ ครับจะออกปี 43 นะครับเนี่ยครับเป็นพระขุนแผนพรายกุมาร อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังจะไม่ฝังตะกรุด นะครับ ก็จะมีฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดก็แยกแยะเนื้อกันไป องค์นี้เป็นไม่ฝังตะกรุดนะครับ <coughs> จัดว่าเนื้อสวย องค์นี้มีเสน่ห์มีขอบปิ้นนะครับ องค์นี้มีเสน่ห์ขอบปิ้นนะครับนี่ เอานำความสวยมาให้รับชมนะครับนี่ ด้านข้างเนื้อจะแห้งกรอบไปเลยนะครับ เนื้อพระรุ่นนี้จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ แห้งกรอบไปเลย นี่ครับดูหน้า ดูพิมพ์ก่อนครับอันดับแรกดูพิมพ์ก่อน พิมพ์ที่หน้านี่ครับ จำพิมพ์ดีๆนะครับ นี่ ลายกระหนกนะครับ นี่ลงบอลสีทองไว้กับ ลักเขียว นะครับ เนื้อก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ พระขุนแผนพรายกุมารเลยนะครับ นี่เส้นตรงอกนะครับ จะเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ เส้นตรงอก เส้นคมๆเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ตรงนิ้วมือ <coughs> ตรงนิ้วมือ แล้วก็เส้นตรงอก จะคมๆนะครับนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่ตรงนิ้วมือเนี่ยครับร่องนิ้วมือจะเป็นร่องอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตรงนิ้วมือแล้วก็แขนเป็นล่ำๆแขนจะล่ำนะครับ แล้วก็ เส้นตรงด้านบนอกนะครับ จะเป็นเส้นคมๆนะครับนี่ตีให้ดูนี่ ตีกล้องจะเห็นได้ชัดนะครับนี่ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นคมๆลึกๆเลยนะครับนี่ <coughs> ตะแคงข้างให้ดูก็ได้ครับนี่ <coughs> ตรง <coughs> นิ้วมือก็จะเป็นคมๆแบบนี้นะครับนี่ แอนอย่างนี้นะครับนี่ ตรงแขนตรงอะไร แขนจะเป็นล่ำๆนะครับ แขนพิมพ์นี้จะเป็นแขนจะเป็นล่ำๆครับ เนื้อจะแห้ง กรอบนะครับนี่ มวลสารจัดว่าเต็มอีกรุ่นนะครับนี่รุ่นนี้ พลิกด้านหลังมากก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่หลวงพ่อสาครนะครับนี่ มนุนโยนะครับนี่มานี่ อีกฝั่งครับ มนต์เสน่ห์ของหลวงพ่อสาครจะเป็นประมาณนี้แล้วก็นี่ครับด้านหลังก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับการปั๊มการอะไรมันจะมีเส้นบังคับพิมพ์ของมันอยู่นะครับนี่ ตรงยันตรงอะไรนี่ ตัวหนังสือจะเป็นนูนๆแท่งๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับวัดหนองกลับระยองนะครับนี่ ก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่ตรงนี้มีขอบปิ้นนะครับ องค์นี้มีเสน่ห์นะครับจัดว่าเล่นหากันหลายตังค์เลยถ้าขอบปิ้นยังสมบูรณ์อย่างนี้นะครับนี่ ครับ นี่ขอบปิ้นนะครับนี่ จัดว่าสวยนะครับองค์นี้นี่ นี่ การดึงออกจากพิมพ์ก็จะมีเส้น ของ บล็อกอยู่นี่ครับ ถอดออกมานะครับนี่ จัดว่าสวย ปีพ.ศ. 2543เป็นอีกรุ่นนะครับฝากอีกรุ่นด้วยนะครับหลวงพ่อสาครแห่งวัดหนองกับสวัสดี